เราจะพยายามแนะนำน้องๆที่เข้ามาใหม่ในเลกที่สองให้ครบทุกคนนะฮะ จริงๆโอก็วนเวียนมา training กับเมืองทองหลายรอบแล้วชุดใหญ่
ใช่ครับ
นะครับ กลับมาครั้งนี้แตกต่างจากทุกๆครั้งยังไง
ก็มีโคชคนใหม่ มาริโอ มาครับ ก็เลยแปลกใหม่นิดหน่อยครับ
<chuckles>
ต้องปรับแทกติกอะไรครับ
ครับ ครับ ตอนนั้นที่เราเคยขึ้นมาฝึกซ้อมแล้วก็เด็กมากเลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือไปสะสมประสบการณ์มาแล้ว ตอนนี้โออายุเท่าไหร่
ยี่สิบสาม ครับ
ถ้าเป็นเด็กอัสสัมเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องของพี่ตองพี่พรีเมียร์ปีหนึ่ง พี่โอ๊ตสรวิทย์ปีหนึ่ง ในโรงเรียนนี้เขาเรียกพี่เรียกน้องกันไหม
เรียกครับเรียกพี่ <chuckles>
อ๋อเรียก ยกมือไหว้ยังต้องไหว้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ
ถูกปล่อยให้ไปเล่นมาหลายที่มาก
ครับ
ที่ไหนบ้าง พอจากอัสสัมยูแล้ว
อัสสัมยู มีอยุธยา บางปะอิน แล้วก
อืม
็ อุดร แล้วก็มาที่นี่ครับ
ครับ ไปอยุธยาตอนไหน ช่วงเลกแรก
เลกแรกครับ ครับแล้วก็เลก
ครับ
สอง ไปอุดร
อ่า ก็แปลว่าเล่นดีดิ เล่นดีที่อยุธยาเลยถูกโยกให้ไปอยู่อุดร
ครับ
ต้องบอกว่าบอลเด็กกับบอลอาชีพมันต่างกันไหม แต่ก่อนนะพี่ดูอาสัมเล่นนะคือเบอร์ต้นๆของประเทศอยู่แล้วล่ะ เจอใครก็เป็นต่อทุกๆทีม แต่ทีนี้พอเราก้าวข้ามจากคำว่าบอลเด็กมาเป็นบอลอาชีพมันต่างกันยังไงครับโอ
เรื่องประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างอะครับ
อืม
แล้วก็เทคนิคการเล่น มันเชื่อมโยงกันหมดอะครับ ทำให้เล่นยากกว่าบอลนักเรียนครับ
อืม อืม ตอนเป็นเด็กอะเลี้ยงผ่านง่ายเลย แต่พอบอลอาชีพยาก
ใช่ครับรุ่นเดียวกันใช่ครับ มีรุ่นพี่อะไรหลาย ๆ อย่าง
ครับ ตอนเล่นทีสามจะโอเคไม่ได้ปรับตัวมาก แต่พอมาอุดรเนี่ยเป็นยังไง หนักกันหนักเลย
ใช่ครับ มันมีต่างชาติดี ๆ แล้วก็มีผู้เล่นมี มีประสบการณ์มากมายเข้ามาครับ
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าต้องปรับตัวอีกเยอะอะครับ
ครับ ทีนี้ก็คือมีชื่อมาออกสตาร์ทในเลกที่สองเลย คราวนี้ไม่ใช่มามาซ้อมนะ คราวนี้มีชื่อเลย แตกต่างไหม
ใช่ แตกต่างครับ เพราะว่าขึ้นมาแป๊บเดียว แล้วก็กลับลงไป แล้วก็ครั้งนี้ก็ขึ้นได้
อือฮึ
มีโอกาสมีรายชื่อมาเล่นครับ
ครับ แต่จะมองในพื้นที่ทางซ้าย โอเค อาจจะมีพื้นที่ที่แบบ เอ่อ หลายคนที่เล่นซ้ายเยอะ ตอนนี้อาจจะเป็นอาร์ต วัฒนากร แต่มีซาโตะ พรีเมียร์ แต่ถ้ามอง detail จริงๆอ่ะ ก็เหมือนมีแค่อาร์ตคนแรกนะ เพราะว่าพรีเมียร์นี่เขาไปเล่นตัวบนก็ได้ เขาไปเล่นตัวกลางก็ได้
ครับ
คาดหวังไหม
ก็คาดหวังอยู่ครับ เพราะว่ามีประสบการณ์ก็พอ
<chuckles>
ๆ กับรุ่น เหมือนกับรุ่นตัวเองอะครับแข่งกับรุ่นตัวเองอยู่ครับตอนเนี้ย
เออ เออ
ครับ
ครับ เออ จะบอกว่าพอเราเข้ามาเนี่ย คนอื่นเขามีเพื่อน เขารุ่นราวคราวเดียวกัน แต่เราเนี่ยมาแบบโดดๆรุ่นข้ามรุ่นคาบเกี่ยวรุ่นสักนิดหนึ่ง มีใครที่เราคุยได้ไหม
ก็ผมรุ่นเดียวกับอาร์ต แล้วก็ฟรองก์
อ๋อ
ปรเมศ เจ้าพีม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ยี่สิบสอง แยกยี่สิบสาม
ใช่ครับ
ก็รุ่นนี้แล้วเคยเล่นด้วยกันมาด้วย ฝึกซ้อมกับโค้ชมาริโอเป็นไงบ้าง
ก็รูปแบบเทคนิคแกก็ Pressing ดุดันดีอะครับ
อืม
สนุกกับการซ้อมทุก ทุกครั้งครับ
นี่ทำไมพี่ถามใครทุกคนมีแบบว่าสนุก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 มันสนุกยังไง <chuckles>
คือแกไม่ ไม่ คือเวลาซ้อมก็ซีเรียสอะครับแต่ถ้าอยู่นอกสนามก็
เออ
เอ่อ เฮฮาปกติอะครับ มันไม่ได้กดดันแบบว่าทุกเวลา
โค้ชไม่ดุเหรอ
เวลาซ้อมก็ดุครับ
เออ
ต้องเต็มที่ครับ
อือฮึเพราะว่าทำไมหลังๆพี่มีความรู้สึกว่าโค้ชมาริโอดุดุ <chuckles>
<chuckles> ดุครับ เวลาซ้อมดุ ครับ
เออนะแต่นอกสนามเขาก็จะเป็นพี่
ใช่ครับ แกกันเองมากกว่า
อืมมีแซวครับตอนนี้เราสัมภาษณ์อยู่วัฒนากรแซวฮะ
มีแซว ใช่ครับมีแซวครับ
<chuckles> มีแซว <chuckles> อ๋อออกข่าว
ออกข่าวไปเยอะ ด้วย ออกข่าว
ออกข่าวเรื่องผลงานเหรอวัฒนากร
ผลผลงานการเล่นครับผลงานดีครับช่วงนี้ครับ
อ๋อผลงาน หลายวันที่ผ่านมาโอ้โหเต็ม Facebook สยามสปอร์ตสยามกีฬาเลยไม่หรอกทีนี้ก็ไปไหนยากนะอาร์ต
<chuckles>
ไปกับคนอื่นนะยากแล้ว <laughs> อืมตั้งเป้ายังไงคาดหวังแค่ไหนกับเลขสองที่จะได้เล่นกับเมืองทองนะ
ก็อยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดอะครับ เพราะว่ามัน แมตช์มันแข่งถี่ด้วยครับ แล้วก็
อืม
อาจจะมีการ โลเคชัน นักเตะด้วยครับ ก็คาดหวังมากอยู่ครับ
<chuckles> ก็เดี๋ยวมันจะต้องเตะถี่เสาร์พุธเสาร์พุธเนาะ
ใช่ครับ
เราต้องพร้อมเสมอสำหรับเล่นได้
ครับ
แอบถามนิดหนึ่งก่อนจะจากลากันไปมีเล่นตำแหน่งทางฝั่งซ้ายมีซ้ายในดวงใจไหมที่เป็นไทย player
ก็มีพี่อุ้ม ธีราทรครับ
โอ้พี่อุ้มกินเรียบทั้ง
ใช่ ในไทยครับ
<chuckles> ทำไมฮะ
ก็ลูกครอส ลูก ทักษะส่วนตัว ความสามารถเฉพาะตัวแกมี
อืม
มีครบทุกอย่างครับ
อืม
ลูกยิง ลูกอะไร
ครับก็หวังว่าวันหนึ่งโอจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก้าวไปให้ให้ถึงนะฮะ
ครับ
ให้ถึงระดับที่พี่อุ้มตั้งพี่อุ้มเป็นแรงบันดาลใจไว้ก่อนนะ
ใช่ครับ
จะบอกว่าให้ไปใกล้เคียงก็ไม่ได้เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าโอ้โหทำไมไม่มีความทะเยอทะยานต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้นะ <chuckles> โอเคครับก็เดี๋ยวไปเสริมฟิตเนสกันอีกนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ ครับ
นะครับโอเคก็ <coughs> ฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ที่อาจจะให้กำลังใจโออยู่
ครับ ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ แล้วก็เชียร์เมืองทองด้วยครับ
อืม
อยากจะลงเล่นให้ได้ครับ จะพยายามให้ถึงที่สุดครับ
อ่าโอเคครับ
ครับ